รองเท้าหมดแล้วเหรอรองเท้าอ่ะ
ข้าวมีมั้ง
เออ เออ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เมื่อวานได้ของหลานไป
อ๋อ เอาไปใช้
ยายออกจากเซเว่นแล้วเหรอคะ
ออกจากเซเว่นนี้แต่ไปอยู่อีกเซเว่นหนึ่ง
อ๋อ
คนนะเนาะ
ป้านั้น
เออนักเรียนก็มี สาวมันอ้วนเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้วนเลย
โอ้ยตัวกระสุนทิ่มตีน
เอาไปให้เด็กเนาะ ชุดนักเรียน
น่ารักจังเลย
ชุดนักเรียนค่ะ
เลยมันช่วยแบ่งเบาภาระเราได้เยอะไหม
ใช่ค่ะ มาดูให้หลานด้วยค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้
อืม
ซื้อไม่ไหวค่ะสงสาร
อืม ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างวันเนี้ย
ยังไม่ได้อะไรเลยจะมาเพื่อนเขาขายของ
อืม
ได้
ปีหน้าถ้ารวบรวมได้อีกก็จะเอามาตั้ง
ค่ะ
แบ่ง
ใส่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ก็ไม่เอาไปให้คนที่เขาใส่ได้ก็ไป
อยากได้ชุดอะไร
ชุดนี้ค่ะให้ลูกสาวอะค่ะ
อืม อืม มันช่วยแบ่งเบาภาระเราได้บ้างเนาะ
ค่ะเยอะเลยค่ะ <laughs> วันก่อนก็มาดูให้หลานนะคะ
อืม อืม อืมได้ชุดอะไรไปวันก่อน
ได้ชุดได้กางเกงไป3 ตัว
เกงนักเรียนนะ
ค่ะ
อืม
ราวแบ่งปันนี่นะคะราวแบ่งปันนี่ก็คือตอนแรก เสื้อผ้าของลูกๆมีอยู่แล้วที่บ้านก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะ แบ่งปันให้คนอื่นได้ก็เลยลองเอามาแขวนดูเผื่อที่ใครใช้ได้ก็เอาไปใช้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแล้วก็รวบรวมจากของเพื่อนๆที่แบบเขาเห็นว่า ก็ของลูกเขาก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันก็เอามาแขวนไว้ ใครที่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป ก็ยินดีที่ให้เขาเอาไปใช้อะค่ะ เพราะเราเก็บไว้ที่บ้านเราก็ไม่ได้ใช้ มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ตรงนี้เรามาแบ่งปัน ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็อยากช่วยเหลือพ่อแม่ที่แบบเขาเป็นคุณแม่ลูกสามก็ย่อมรู้ภาระค่าใช้จ่ายที่ว่า มันมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ยิ่งช่วงจะเปิดเทอมเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ ก็เลยอยากแบ่งปันตรงนี้ เราทำได้แบบนี้ก็อยากช่วยแบบนี้ค่ะ